เชื่อไหมครับว่าครั้งหนึ่งนะฮะ Sean Connery ก่อนที่จะมารับบทบาทเป็นเจมส์ บอนด์เนี่ยนะฮะเคยได้รับข้อเสนอการติดต่อจาก Manchester United จุดเปลี่ยนสำคัญครับมันเกิดขึ้นตอนที่เขาอายุ ยี่สิบสาม ปีครับแล้วมันมีอยู่เกมนึงครับที่ แม็กซ์บัสบี้ไปดูนั่นคือเกมที่บอนริกโรสลงสนามครับซึ่งในวันนั้นนะฮะ Sean Connery สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆ หลังจากจบเกมครับเซอร์แม็กซ์บัสบี้ไม่รอช้าครับเดินเข้าไปหาเพื่อพูดคุยแล้วก็เสนอสัญญา ในการย้ายมาสู่โอลด์แทฟฟอร์ดให้กับ Sean Connery ทันที
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Footballista โดยผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับโลกลูกหนังกับโลกภาพยนตร์มันอาจจะมีหลายๆมุมที่สามารถเกี่ยวโยงกันได้นะครับวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆและหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเรามองย้อนกลับไปครับว่าในวงการภาพยนตร์ที่มันเป็นเรื่องราวสืบสวนสอบสวนสายลับอะไรประมาณนั้นนะฮะชื่อของเจมส์ บอนด์ 007 ต้องโผล่เข้ามาเป็นชื่อในระดับต้นๆแน่ๆถ้าเราพูดแบบนี้นะครับและจริงๆแล้วในปีนี้นะฮะภาคใหม่ที่มีชื่อว่า No Time to Die นะครับจะต้องมีโปรแกรมเข้าฉายแต่เพราะว่ามันเจอช่วงของโรคระบาดโควิด สิบเก้า เข้าไปเล่นงานนะมันเลยทำให้ต้องเลื่อนออกไปหลายๆเดือนหลายๆคนติดใจในบทบาทของแดเนี่ยล เคร็กมากครับว่าว่านี่คือคนที่รับบทบาทเจมส์ บอนด์ได้อย่างสมจริงมากที่สุดว่าแบบนี้แล้วกันเป็นฮีโร่เป็นสายลับที่ สามารถเจ็บปวดได้และสู้ในแบบที่มนุษย์ควรจะสู้ได้อะไรประมาณนั้นนะครับว่าว่าเครกคือเป็นหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญครับที่เราทำให้เจมส์ บอนด์เนี่ยดูเป็นมนุษย์มากขึ้นดูเป็นบุคคลธรรมดามากขึ้นแล้วก็ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับแต่อะไรก็ตามแต่ครับถ้ามองย้อนกลับไปนะครับว่าใครกันครับที่เป็นคนรับบทเจมส์ บอนด์แล้ว คลาสสิกและเป็นต้นฉบับได้ดีที่สุด ชื่อเดียวที่มีอยู่ก็คือ Sean Connery ครับ นี่คือ มาดสายลับที่ว่าว่าเต็มไปด้วยเสน่ห์สุขุมนุ่มลึกนะครับ ท่วงท่ามองมุมไหนก็มีแต่เซ็กแอพพิลดึงดูดในเพศตรงข้ามอยู่เสมอ นั่นคือ Sean Connery แต่เชื่อไหมครับว่าครั้งหนึ่งนะฮะ Sean Connery ก่อนที่จะมารับบทบาทเป็นเจมส์ บอนด์เนี่ยนะฮะ เคยได้รับข้อเสนอ การติดต่อจาก Manchester United Sean Connery เกิดที่เอดินบะระครับในสกอตแลนด์นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และแน่นอนครับว่าชีวิตของ เด็กคนหนึ่งครับที่เติบโตมาด้วย อารมณ์แบบปากกัดตีนถีบนะฮะเขาไม่ใช่อยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวย มองว่าเป็นเรื่องครอบครัวยากจนเลยด้วยซ้ำไปนะฮะคุณพ่อก็ ทำงานในโรงงานแล้วก็ขับรถบรรทุกนะครับเป็นอาชีพเสริมส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นแม่บ้าน รับหน้าที่ทำความสะอาดเพราะฉะนั้นเนี่ยการดิ้นรนของเขาเนี่ยนะฮะของฌอน คอนเนอรี่เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆ ถึงขั้นว่าต้องออกมาทำงานเสริมด้วยการเป็นเด็กส่งนมนะฮะ ในวัยสิบหกปีครับ บิ๊กทอม นี่คือชื่อเล่นของเขานะครับเพราะชื่อจริงของเขาก็คือโทมัส ฌอน คอนเนอรี่เพื่อนๆเรียกแบบนั้นครับเพราะเขาสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบตั้งแต่อายุสิบห้าปีตอนอายุสิบหกปีครับคอนเนอรี่เริ่มเส้นทางสายใหม่ให้กับตัวเองครับด้วยการสมัครเข้าร่วมกองทัพเรือของสกอตแลนด์ แล้วก็เรียนรู้อยู่ตรงนั้นครับพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์และดูเหมือนว่าจะไปได้สวยด้วยครับ แต่ว่าจุดพลิกผันเกิดขึ้นในตอนที่เขาอายุสิบเก้าปีครับด้วยโรคแผลในลำไส้เล็กซึ่งเป็นเป็นกรรมพันธุ์ของครอบครัวนะฮะมันเลยทำให้ชีวิตการเป็นทหารของเขานั้นยุติณตรงนั้นต้องลาออกจากการเป็นทหาร หลังจากนั้นมาก็ พยายามทำงานทุกอย่างครับเท่าที่จะทำได้เป็น lifeguard ในสระว่ายน้ำเป็นนายแบบวาดรูปนะฮะ หรือแม้กระทั่งเป็นนักฟุตบอลในระดับท้องถิ่น เพื่อหารายได้มาจุนเจือ คอนเนอรี่ค้าแข้งให้กับสโมสรเล็กๆในสกอตแลนด์ครับที่ชื่อว่าบอนริกโรสนะครับ แล้วก็เล่นในตำแหน่งปีกขวาใส่เสื้อเบอร์เจ็ดนะนะฮะนั่นคือจุดขายของเขา เขาเคยพูดถึงการเล่นฟุตบอลของเขานะครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับเคยไปทดสอบฝีเท้าให้กับบางสโมสรครับในลีกในระดับแบบเป็นอาชีพแต่ข่าวลือที่บอกว่าเคยไปทดสอบฝีเท้ากับกลาสโกว์เซลติกเนี่ยมันไม่จริงนะฮะนี่คือคอนเนอรี่บอกไว้นะครับ ถามว่าฟอร์มการเล่นเป็นอย่างไรนะฮะ คนที่จะพูดได้คือต้องเป็นคนที่เคยเห็นมานะฮะมีแฟนบอลคนหนึ่งครับแฟนบอลคนนั้นชื่อว่าแนทฟิชเชอร์ครับว่าว่านี่เป็นแฟนบอลเดนตายคนหนึ่งของบอนริกโรสเลยครับฟิชเชอร์ก็ยอมรับว่าจริงๆแล้วคอนเนอรี่ก็ไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับมีอยู่เกมนึงเขาจำได้ว่าโอ้โหคอนเนอรี่นี่โดนเตะไปล้มไปไม่รู้เป็นสิบครั้งนะฮะซึ่งดูแล้วก็ก็พื้นๆดาดดาดธรรมดานะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ว่า จุดที่มันเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับมันเกิดขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งครับในเกมที่บอนริกโรสเนี่ยลงสนามเจอกับบร็อกส์เบิร์นแอตเลติกครับเกมนั้นเนี่ยบอนริกเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง แล้วฌอน คอนเนอรี่ทำหนึ่งประตูครับและมันประตูที่มันสวยงามมากๆครับเขายิงไกลจากในระยะสามสิบกว่าหลาครับบอลพุ่งตรงปึ้ง เสียบสามเหลี่ยม ซึ่งมันเป็นการยิงประตูที่หาได้ยากมากในระดับสมัครเล่นหรือในในระดับเกมท้องถิ่นแบบนั้นเขาถูกพูดถึงณตรงนั้นเลยครับ แต่ไหนก็ตามแต่ครับแนทฟิชเชอร์ก็ยังยืนยันว่ามันก็ไม่ได้แบบสร้างความแปลกประหลาดใจหรือทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่ดีขึ้นอย่างฉับพลันสิ่งที่แนทฟิชเชอร์บอกไว้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะฌอน คอนเนอรี่เนี่ยอาจจะโดดเด่นในเรื่องอื่นมากกว่านั่นคือรูปลักษณ์ครับ เขาหล่อ smart รูปร่างสูงใหญ่นะฮะมาด้วยการแต่งตัวที่สไตล์แบบว่าดูดูเท่นะครับหล่อเหลาคมคาย กลายเป็นขวัญใจของแฟนบอล โดยเฉพาะสาวๆแนทฟิชเชอร์ยอมรับเลยครับว่านักเตะแบบนี้แหละครับมันสมควรที่อยู่ในทีมบอนริกโรส ถือว่าเป็นดาวเด่นคนสำคัญ แล้วก็เป็นคนที่ คอยเรียกแฟนบอลมาดูที่สนาม เพราะอยากมาเห็นว่า Sean Connery เนี่ยหล่อขนาดไหน เท่ขนาดไหน จากที่สาวๆชื่นชอบกันแล้วก็ปากต่อปากไปเรื่อยๆแบบนั้น จุดเปลี่ยนสำคัญครับมันเกิดขึ้นตอนที่เขาอายุ ยี่สิบสาม ปีครับ ก่อนที่จะเริ่มฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ ครับ สโมสร Manchester United เดินทางมาเก็บตัวที่สกอตแลนด์มาอุ่นเครื่อง มาฝึกซ้อมในช่วง pre-season ที่นั่น แล้วก็มันบังเอิญเหลือเกินครับที่เซอร์แมตต์บัสบี้นะครับซึ่งเป็นกุนซือในยุคนั้นเนี่ย ก็พยายามหาอะไรทำไปเรื่อยครับโดยเฉพาะการออกไปดูเกมฟุตบอลแบบท้องถิ่นแบบนั้น แล้วมันมีอยู่เกมนึงครับที่ แมตต์บัสบี้ไปดูนั่นคือเกมที่บอนริกโรสลงสนามครับซึ่งในวันนั้นนะฮะ Sean Connery ลงเล่นด้วยเป็นตัวจริงด้วยแล้วก็เล่นปีกขวาตามที่เขาถนัด แล้วมันเหมือนทุกอย่างมันแบบประจวบเหมาะเลยครับ จากที่เคยเป็นนักเตะแบบพื้นๆดาดๆธรรมดา แต่ว่าวันนั้นเนี่ย คอนเนอรี่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นมากๆครับ จนกระทั่งทำให้ เซอร์แมตต์บัสบี้เนี่ยตกใจมากพูดง่ายๆคือฟอร์มเตะตาเลยครับ หลังจากจบเกมครับเซอร์แมตต์บัสบี้ไม่รอช้าครับเดินเข้าไปหาเพื่อพูดคุยแล้วก็เสนอสัญญา ในการย้ายมาสู่โอลด์แทฟฟอร์ดให้กับ Sean Connery ทันทีครับ เพราะว่าสัญญาที่แมตต์บัสบี้ยื่นเข้าไปเนี่ยนะฮะเป็นค่าจ้างระดับสัปดาห์ละยี่สิบห้าปอนด์ ในยุคนั้นนะฮะปีทศวรรษห้าสิบคือถ้ามีการเปรียบเทียบอัตราเงินเฟ้อมาถึงณปัจจุบันนี้มันอาจจะตกสักประมาณ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมันก็ไม่เยอะอยู่ดีครับแต่ว่าในช่วงเวลาที่ Sean Connery กำลังต่อสู้กับชีวิตนะฮะปากกัดตีนถีบแล้วก็รับทำงานทุกอย่างในวัยยี่สิบสามปีเนี่ยค่าจ้างตรงนั้น มันก็ไม่น้อยสำหรับเขาครับแต่ปรากฏว่า Sean Connery เลือกที่จะปฏิเสธไปครับ เขาให้เหตุผลว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะรับข้อเสนอนั้นมากๆครับ เพราะว่าเขาเองก็รักฟุตบอลแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยในวัยยี่สิบสามปีเนี่ยนะฮะเขาคิดว่า กว่าที่มันจะประสบสำเร็จในการเป็นนักฟุตบอลได้เนี่ย มันน่าจะยากแล้ว แล้วก็เส้นทางการเป็นนักเตะเนี่ยนะฮะมันอาจจะสิ้นสุดสักอายุสามสิบ สามสิบสองอะไรประมาณนั้นซึ่งเขามองว่ามันอาจจะไม่คุ้มในการเสี่ยงเท่าไหร่ สู้เอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปเดินลุยต่อไปในการเป็นนักแสดงดีกว่าซึ่งในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยเขาเริ่มเข้าไปสู่วงการแล้วด้วยการเป็นตัวประกอบการเป็น เป็นเพื่อนโจรเป็นเพื่อนพระเอกอะไรประมาณรับแบบบทเล็กๆน้อยๆบางคนตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยเกมเดียวมันทำให้เซอร์แมตต์บัสบี้ซึ่งเป็นกุนซือในระดับตำนานเนี่ยสนใจเขาได้มากขนาดนั้นเลยเหรอนะครับเอาเข้าจริงมันมีการวิเคราะห์ตามมาต่อเนื่องนะครับว่าเรื่องของฝีเท้ามันก็เรื่องหนึ่งครับ มันอาจจะโอเคอยู่ในช่วงเวลาที่สามารถจะพัฒนาได้หรืออะไรก็ตามแต่แต่มันมีการวิเคราะห์ออกมาครับว่าสิ่งที่แมตต์บัสบี้มองเห็นมากกว่านั้นก็คือเรื่องของ รูปลักษณ์และก็ภาพลักษณ์ของเขานี่แหละครับเพราะคนรู้อยู่แล้วครับว่าเขาโดดเด่นมากรูปหล่อเท่ smart คือเป็นที่หมายปองของสาวๆและสามารถจะดึงดูดสปอนเซอร์หรือทำให้การตลาดของสโมสรเนี่ยมันเติบโตได้ในอนาคต ก็เลยมีการวิเคราะห์ออกมาว่าบางทีนะครับ แมตต์บัสบี้อาจจะเลือกเสี่ยงในเรื่องของนอกสนามของฌอน คอนเนอรี่มากกว่าในสนาม ในวัย ยี่สิบสาม ปีถ้า ซื้อเข้ามาหรือเซ็นสัญญาเข้ามาแล้วแจ็คพอตแตกเล่นได้ก็โอเคไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาหวังมากกว่าคือเรื่องของนอกสนามนั่นแหละครับที่จะทำให้สโมสรเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น นั่นคือการวิเคราะห์นะครับเพราะว่าไม่มีใคร ยืนยันได้แม้ทั้งเซอร์แมตต์บัสบี้ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อน แต่อะไรก็ตามแต่ครับการใจครั้งนั้นของฌอน คอนเนอรี่ถือว่าถูกต้องมากๆนะฮะเพราะหลังจากนั้นนะฮะเขาก็เริ่มเข้าสู่วงการ นักแสดงอย่างเต็มตัวนะครับแม้ว่าอาจจะต้องดิ้นรนอยู่เกือบเกือบสิบปีนะครับเป็นเพียงแค่พนักงานในโรงละครนะครับเป็นนักแสดงสมทบเล็กๆในภาพยนตร์แล้วก็ละครนะครับหลังจากนั้นเขาค่อยๆไต่เต้าขึ้นเรื่อยๆครับจากบทตัวประกอบที่ไร้บทพูดนะฮะก็สู่กันเป็นตัวประกอบที่เริ่มมีบทพูดสัก สองสาม ประโยคนะครับแล้วก็มาถึง จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือ การได้รับบทเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยแหละครับมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยนะฮะ วันว่า ช่วงการ casting หรือคัดเลือกนักแสดงเนี่ยฮะมีคนเข้ามา คัดเลือกเนี่ยเกินร้อยคน และเอียนเฟรมมิงนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของบทประพันธ์เนี่ย ถือว่าเป็น ผู้มีอำนาจเคาะสูงสุดว่าจะเอาใครหรือไม่เอาใครซึ่งชื่อของฌอน คอนเนอรี่เนี่ยโดนกาทิ้งไปแล้วด้วยซ้ำไปแต่คนมันจะดังนะฮะอะไรก็ฉุดไม่อยู่ สิ่งที่มันเปิดเผยตามหลังก็คือคนที่ มีอำนาจมากกว่าเอียนเฟรมมิงก็คือแบรนด์แบล็กเวลล์ครับ ซึ่งไม่ใช่ใครอื่นครับ เป็นภรรยาของเอียนเฟรมมิงนั่นแหละครับ แบรนด์แบล็กเวลล์บอกว่าผู้ชายด้วยกันเนี่ยมองกันไม่ออกหรอกแต่สำหรับเธอนะฮะ ฌอน คอนเนอรี่เนี่ย มีแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามมากๆเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนนี้เท่านั้นและเอียนเฟรมมิงก็ยินยอมครับและหลังจากนั้นประวัติศาสตร์ก็เกิดขึ้นเขาก้าวมาเป็นเจมส์บอนด์ภาคแรกนั่นคือด็อกเตอร์โนครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็เล่นแฟรนไชส์ของเจมส์บอนด์เนี่ยหกเรื่องนะฮะถึงขั้นว่ามีช่วงนึงครับที่เขาไม่เล่นเจมส์บอนด์แล้วแล้วไปเลือกเอาจอร์จ ลาบี้มารับบทนี้แทนปรากฏว่าความนิยมแบบลดฮวบเลยครับจนกระทั่งคอนเนอรี่เนี่ยต้องกลับมา เล่นอีกภาคหนึ่งก่อนที่จะส่งต่อให้กับโรเจอร์มัวร์ประสบความสำเร็จมากมายครับได้ตำแหน่งนักแสดงชายยอดเยี่ยมจากออสการ์ในเรื่องของ Untouchable แล้วก็ได้รางวัลจากลูกทองคำอีกสามรางวัลนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถูกโหวตว่าเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในศตวรรษรวมถึงได้รับการยกย่องจากทาง Sunday Herald นะครับว่าเป็น ชาวสกอตแลนด์ที่ยิ่งใหญ่สุดเท่าที่มีชีวิตอยู่ณปัจจุบันนี้ นั่นคือเรื่องราวของฌอน คอนเนอรี่ครับจนกระทั่งถึงปี สองพัน ครับ ได้รับเกียรติยศกลายเป็นเซอร์ฌอน คอนเนอรี่ชีวิตของเจมส์ บอนด์ 007 นะฮะ My name is Bond James Bond เนี่ยนะครับไม่น่าเชื่อครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยคาบเกี่ยวและเคยเกือบจะกลายเป็นนักฟุตบอลของ Manchester United เราลองจินตนาการดูครับว่าถ้าเกิดวันนั้นนะฮะในวัย ยี่สิบสาม ปีเนี่ยแล้วคอนเนอรี่ตอบรับข้อเสนอจากแมตต์บัสบี้ ไม่รู้ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปในมุมไหนนะครับ สุดท้ายเนี่ยบทสัมภาษณ์ของเขาที่เคยพูดไว้นะครับเขาบอกว่าเขาอาจจะไม่ใช่เป็นนักแสดงที่ดีครับ แต่ผมทำอย่างอื่นได้แย่กว่านี้ด้วยซ้ำไปนั่นคือหมายถึงว่าการเป็นนักฟุตบอลนั่นเองแต่นั่นแหละครับบางทีโลกมันก็กำหนดอะไรบางอย่างไว้แล้วนะครับว่าคนคนนี้ ควรไปอยู่ตรงไหนและคนคนนี้จะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ ไม่ต้องเสียดายครับว่าแมนยูไนเต็ด ไม่ได้มีนักเตะชื่อว่าฌอน คอนเนอรี่นะฮะเราควรจะเสียดายมากกว่าถ้าเจมส์ บอนด์ไม่มีฌอน คอนเนอรี่เป็นนักแสดงนำมากกว่านี่คืออีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่ผมรู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจดีนะฮะเลยหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่ะคิดเห็นยังไงบ้างครับกับนักแสดงคนนี้นะฮะกับโอกาสหรืออะไรก็ตามแต่ดูเจมส์ บอนด์แล้วรู้สึกยังไงกับฌอน คอนเนอรี่บ้างนะฮะคนรุ่นเก่าอาจจะจำได้ดีอยู่นะฮะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณเหมือนเดิมนะครับสำหรับการติดตามนะครับทุกช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะครับรวมถึงช่องทางในพอดแคสต์ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify และ Apple Podcast นะครับเพียงแค่ search คำว่า Main Stand นะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณสำหรับการติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast